ลูกฟรีคิกลูกนี้เปิดหยอดเข้าไปแล้วก็โดนโมงสกัดออกมาแล้วซ้ำอีกทีโดยพิชาโอ้โหสองสามเอาครับไล่มาแล้วครับพิชา อุทราทำประตูให้กับเมืองทองไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามแล้ว
โอ้โหบอลของมาริโอยูรอฟสกี้นี่ประมาทไม่ได้นะครับคือแม้จะสกอร์ห่างไป สามศูนย์ นี่มาแล้วนะครับ
แปะกันใกล้ๆนะครับทิมต่อเอาแล้วครับแบบนี้หลุดครับซาดอซาดอดึงเอาคราวนี้มันตันครับต้องแก้ไขมาเจสซี่เคอร์รันหาจังหวะผ่านมาจังหวะสองสัตว์โลกเดียวชนคานครับแล้วแชทออกไปโดยพิชา อุทราครับ
โอ้โหโอกาสแบบ
บอลมาที่บุญทวีเข้ามาวีระเทพ ยัดมาอดิศักดิ์แปะพิชาสัตว์โลกแล้วโอ้ยสุดๆเลยครับยังทุบทิ้งไปได้ครับ